สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็พบกับช่อง KID DING studio อีกแล้ว ช่วงสัตว์เลี้ยงของเราวันนี้ เราก็มีสัตว์มาแนะนำอีกแล้วไม่ได้แนะนำดิเราซื้อมาเลี้ยงอีกแล้วนะครับผมเป็นหอยทากยักษ์แอฟริกานะครับผมเป็นสายพันธุ์ที่เป็นสีเผือกนี่ดูน้องเนี่ยตอนนี้น้องก็อยู่ในกล่องนะเราเพิ่งได้มา มีสองตัวนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวสีเผือกแล้วก็เปลือกสีเผือกด้วยพันธุ์ เจดัสซี่นะครับผมก็ หอยทากยักษ์แอฟริกาเนี่ยโหตัวใหญ่มากถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆน้องนะครับก็จะกินพวกเศษผักกิน ผักกินอะไรไปอย่างเงี้ยครับพวกแตงกวา ผักกวางตุ้งคะน้ามะเขือเทศอะไรได้หมดทุกชนิดเลยที่เรากินได้นั้นเจ้าหอยทากก็กินได้นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาจัดกล่องเลี้ยงหอยทากครับกล่องของเราก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะฮะ เราเพิ่งได้มาเราก็จะเอามาย้ายใส่กล่องนะครับกล่องของเราก็กล่องพลาสติกเจาะรูนะครับแบบนี้ เจาะรูอันนี้เป็นกล่องไอโซพอดเก่านะครับ กล่องก็ไม่ได้ใหญ่มากขนาดพอดีตัวกับน้องนะฮะอย่างแรกนะครับวัสดุรองพื้นของเราเราก็จะใช้เป็นสเฟกนัมมอสนะครับสเฟกนัมมอสเราก็จะเอามาแช่น้ำก่อน แบบนี้นะครับผมเป็นวัสดุรองพื้นหรือใช้อะไรก็ได้นะครับเป็นกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวอะไรก็ได้แต่อันนี้เราจะใช้เป็นสเฟกนัมมอสนะเพราะมันเก็บความชื้นได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับเราก็จะเอามาลองอ้อแต่เรามีนี่ เรามีเปลือกไม้ด้วยนะครับเอาไว้แบบ ตกแต่งเล็กน้อยแบบนี้ แต่เดี๋ยวเราเอานี่ แป้งน้ำมอส ปูลงไปเลยนะครับ ดี ไม่ต้องให้มันแห้งนะครับให้มันแบบพอมีน้ำนิดหน่อยขยำนิดๆใส่ไป หอยทากนะครับเขาจะเป็นสัตว์หากินกลางคืนครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรให้อาหารตอนกลางคืน เขาก็จะออกมากินเองนะครับเรานอนแล้วตื่นมาคืออ้าวอาหารหายหมดแล้ว มันกินไปแล้วนะฮะตอนกลางวันเขาก็จะมุดดินมุดอะไรไปอย่างนี้ แล้วเราก็จะเอาเปลือกไม้นะวางลงไป จริงๆก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยแค่นี้นี่นะฮะ เป็น ที่อยู่ของน้องได้แล้ว นี่ก็เสร็จแล้ว เราก็จะเอาน้องออกมาจากนี่ขั้นตอนสำคัญของเราแล้วครับที่เราจะเอาเจ้าสเนลหอยทากยักษ์ของเรา ลงกล่องนะฮะเราก็แกะเลยการแกะครั้งแรกนะฮะ นี่ นี่ฮะ อุ้ย ออกจากกล่อง โอ้โห นี่ออกมาต้อนรับ นี่เจ้าหอยทากของเรา ดู อีกตัวอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้ย อีกตัวมุดแล้ว นี่นี่ดูดู น่ารักไหมทุกคน เขาก็จะมีเมือกด้วยนะฮะ เวลาดึง มันจะเป็นเหมือนสุญญากาศ ไม่ควรดึงแรงนะ อุ้ย ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยเขากำลังขี้แล้วเนี่ย เหมือนกำลังขี้เลย ขี้ติดด้วย ขี้พวกนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เป็นปุ๋ยได้ นี่ หอย อันนี้จะเป็นเปลือกสีเผือกด้วยเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เอาลงบ้านใหม่ของน้องๆกันเลย นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ขี้มุดมากเลย ตัวอีกตัวหนึ่งก็โซนซนนะฮะ นี่ตัวนี้ น่ารักนะทุกคนดู โอ้ น้องเดินแล้ว อ่า นี่ทั้งคู่ก็ลงเริ่มสำรวจแล้วฮะ น้องตัวนี้ อ้อ อีกอย่างนะครับที่อย่าลืม เรามีฟอกกี้ด้วย ก็ฉีด อย่าให้มันแห้งเด็ดขาดนะหอยทากเขาจะอยู่ชื้นๆอย่างนี้แหละครับ ถ้าแห้งก็คืออาจจะตายได้นะครับ สัตว์พวกนี้คือเป็นสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเขาจะชอบที่ชื้นๆนะ นี่เริ่มสำรวจบ้านแล้วครับทุกคน ส่วนอาหารของเขาแล้วก็ จะให้เป็นแตงกวานะครับผม เป็นมื้อแรกของเขาเลย เอาแตงกวาวางลงไป วางตรงไหนดี นี่ วางเลย สามชิ้นเลยนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ครับ เขาจะใช้แคลเซียมนะครับผมในการสร้างเปลือกของเขานะฮะ เราก็จะมีกระดองปลาหมึกนะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นเปลือกไข่บดได้นะครับ อันนี้กระดองปลาหมึกเราก็แช่น้ำไว้แล้วให้นิ่ม ให้เกลือออกด้วยนะครับ นิ่มๆให้น้องสามารถแทะได้แล้วก็ใส่ลงไปเลย นี่ วางดีๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูน้องตัวนี้กำลังมาที่แตงกวาแล้วครับ เหมือนมาแทะแตงกวาครับ โอ้โห ดูลงมาแล้วกินเลยอ่ะ อย่างเท่เลยทุกคน สำรวจบ้าน เขาก็จะมีเมือก เมือกเขานี่ก็ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอามันใช่อันเดียวกับที่เขาเอามาทาหน้ากันหรือเปล่านะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดกล่อง นี่ บ้านหอยทากของเราก็เสร็จเรียบร้อย นี่ครับทุกคนคือ พอเอาลงมาปุ๊บเขาก็เริ่มมากินกันแล้ว หลังจากเดินสำรวจเล่นนิดหน่อยก็มากินโอ้โหสงสัยหิวนะครับผมเดินทางมา กินแตงกวาของเราเลยแตงกวาโอ้โหอร่อยขนาดนั้นเลยดูฮะ เขาก็จะงับงับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ จริงไซส์ก็เนี่ยประมาณนี้นะครับไซส์เขา ก็ถือว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ กำลังน่ารักเลยไซส์นี้ สำหรับสายพันธุ์นี้นะครับผมเจ้าเจเดซี่นะครับสายพันธุ์เผือกของเราตัวนี้เขาก็จะออกไข่ปีละครั้งนะครับผมก็ครั้งหนึ่งก็ประมาณ สี่ห้า ฟองนะเปลือกไข่ของเขาเนี่ยจะเหมือน ไข่ไก่เลยมันจะเป็นเปลือกเลยใหญ่ๆนะครับประมาณแบบนี่เท่านิ้วก้อยอะไรอย่างนี้เลย เราก็จะต้องแยกนะครับพอออกไข่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันกินอาจจะกินไข่ ตัวเองได้อ้อและที่สำคัญนะครับผม หอยทากนะครับผมเป็นสัตว์ สองเพศในตัวเดียวนะครับงงอะดิอย่างเท่เลยสองเพศในตัวเดียว อย่างนี้ก็เลี้ยงตัวเดียวก็ออกไข่ได้สิใช่ไหม ก็ เป็นความคิดที่ผิดนะครับผมคือเราก็ต้องเลี้ยงสองตัวแหละแต่ว่า คือสองเพศในตัวคือเขาจะตกลงกันนะครับว่าตัวไหนจะเป็นตัวผู้หรือตัวไหนจะเป็นตัวเมียนะครับผมแล้วเขาก็จะผสมพันธุ์กันจากนั้นสมมุติตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวนี้เป็นตัวเมีย แบบตกลงกันว่าตัวนี้เป็นตัวเมียตัวนี้ก็จะเป็นคนไข่นะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละครับสองเพศในตัวหรือถ้า แบบอยู่ๆก็อ่ะตัวนี้อยากเป็นตัวผู้ตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ต้องวางไข่นะครับ อย่างเท่เลยอ่ะหอยทากโอ้โห โหและดูกินดูกิน ดูเร็วมากอะทุกคน สงสัยหิวนะเนี่ย นี่มันไม่ใช่ตอนกลางคืนนะเนี่ยโอ้โหแล้วดูกิน แป๊บเดียว โอ้โห กินอย่างเก่ง เวลาเลี้ยงแล้วก็อย่า ถ้าเบื่ออย่าเอาไปปล่อยเด็ดขาดนะครับผม ตัวนี้เป็น alien species เลยคือ มันจะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า พวกต้นอ่อนพืชต่างๆ ไม่ควรเอาไปปล่อยเด็ดขาดนะครับผม เราก็ต้องดูแลให้ถึงที่สุด เอาเข้ามาเลี้ยงแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบนะฮะ นี่ โอ้โห เป็นไงกันบ้างครับสำหรับหอยทากของเราเท่ไหม อย่าลืมช่วยกันตั้งชื่อนะครับ ว่าตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้จะชื่ออะไรดี ตัวนี้จะใหญ่กว่านะฮะ นี่ดูตา ตาของเขาอยู่ไหน นี่ใช่ไหม ทุกคนว่าข้างล่างหรือข้างบนนะที่เป็นตา น่าจะข้างบนนะ แล้วข้างล่างคืออะไร หนวดเหรอ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ การรีวิวหอยทากสมาชิกใหม่ของเราแล้วก็การจัดกล่องเลี้ยงนะครับผม วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ